ต่อไปนะครับผู้ชมครับเราจะไปพูดถึงในเรื่องของโครงการ ยางพารารักษาเสถียรภาพราคาแล้วก็มีการดูแลกันเกษตรกรอีกด้วยนะครับโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับผู้ชมครับทางด้านของคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการเห็นชอบในเรื่องของการขยายระยะเวลาโครงการเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางและก็สร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกรผู้ปลูกยางนะครับซึ่งประกอบไปด้วยโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันการเกษตรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางและก็โครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับคุณผู้ชมพร้อมทั้งมีการขยายการชำระเงินกู้โครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชนให้กับธกสไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็จะมีการชดเชยชดเชยต้นทุนเงินในอัตรา เอฟ ดี อาร์ บวกหนึ่ง นั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโครงการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่สถาบันเกษตรกรเพื่อรวบรวมยางพาราวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับออกไปอีก สี่ ปีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นโครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันการเกษตรแปรรูปยางพาราภายใต้แนวทางพัฒนายางพาราทั้งระบบวงเงินสินเชื่อ ห้าพัน ห้าพัน ล้านบาทนะครับออกไปถึง สิบ ปีไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี้ สุดท้ายนี่ครับคุณผู้ชม ก็ได้มีการมอบหมายให้กับกยทหรือว่าการยางแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อไปศึกษาตลอดห่วงโซ่อุปทานยางพาราให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นถึงจะมีแนวโน้มปริมาณผลผลิตของไทยและก็ความต้องการใช้ยางพาราทั้งในและก็ต่างประเทศเป็นอย่างไรกันบ้างรวมไปถึงมอบให้กับกยทนี่นะครับไปศึกษากฎระเบียบทางการค้าต่างๆเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนายางพาราของประเทศไทยในลำดับต่อไปนั่นเองครับ นี่นะครับผู้ชมครับก็จะเห็นได้นะครับว่าทางด้านของรัฐบาลเองนี่นะครับก็ให้ความสำคัญกับเกษตรกรที่เป็นชาวสวนยางพารานะครับเพื่อที่จะอัพราคานะครับให้กับเกษตรกรที่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ครับ